ดูดอกเห็ดค่ะ คลิปที่ทุกคนกำลังดูอยู่นะคะ ที่ผ่านมาสองวันคือคลิปที่วันหยุดหนึ่งวัน แล้ววันเข้าป่าไปเก็บเห็ดมาแล้วค่ะ วันหนึ่งฝนตกหนักมากเลยไม่ได้เข้าพายุเข้าประเทศสวีเดนนะคะ แล้วอีกวันหนึ่งวันไปเก็บเห็ด ไปแค่สามชั่วโมงได้มาประมาณห้าเอ้ยสิบโลอะค่ะ วันเอาไปส่งเพื่อนแล้วนะคะสามกิโลแล้วก็ได้ได้หกโลเออประมาณนั้นแหละ อันนี้คือที่เหลือค่ะทุกคน สวยมาก อันนี้วันเก็บแบบสะอาดออกมาจากป่าแล้วนะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราจะเอาไปส่งเพื่อนที่ทำงาน มันก็จะมีเศษหญ้าเศษอะไรบ้างเล็กน้อยค่ะ แต่เวลาเขากินเขาก็ต้องไปล้างอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ดอกไซส์นี้สำหรับวันคือคิดว่ามันไม่อร่อยแล้ว แต่ก็วันก็เลือกแล้วนะคะ เลือกแบบที่สวยที่สุดของเห็ดรุ่นนี้ค่ะทุกคน พาสต้าเส้นไข่เราไม่มีแล้ว แต่เรามีพาสต้ารูปโบนะคะ เดี๋ยวเราทำ เห็ดมันปูพาสต้ารูปโบนะคะรูปวันเรียกว่ารูปโบ มันมีรูปเราก็เตรียมทำสปาเกตตี้เอ้ยพาสต้าค่ะ เห็ดมันปูฝรั่งนะคะ ก็จะมีเนยเค็มค่ะ มีหอมหัวใหญ่ มี วิปครีมนะคะ แล้วก็พาสต้าเราต้มไว้แล้ว ตอนนี้เราจะผัดเครื่อง แล้วที่พิเศษก็คือวันจะมีกระเทียมเกลือกระเทียมป่า ซึ่งหอมมากเลยค่ะ นี่ก็คือเพื่อนชาว เดนมาร์กเอามาฝากนะคะทุกคน ต้องขอบคุณมากๆเลย เขารู้ว่าวันชอบกิน ของป่าอะไรแบบนี้ เขาก็เลย เอามาฝากค่ะทุกคน นี่เครื่องปรุงเราก็จะเป็นแบบนี้ มีพริกไทยค่ะ แล้วก็วันจะหาใส่ ออริกาโน่ค่ะเพิ่ม เพราะว่าวันชอบกลิ่นของเขานะคะ เป็นออริกาโน่ แบบนี้ค่ะ เราไปดูวิธีทำครีม เราเรียกว่าซอสเห็ดมันปูกินกับพาสต้าค่ะ ใส่เนยเค็มลงไปนะคะ หอมใหญ่ค่ะ ผัดหอมใหญ่ให้หอมก่อนนะคะ ใส่ พริกไทยค่ะ พริกไทยดำบดหยาบตอนนี้มันจะได้หอมกลิ่นหอมของพริกไทยดำ ใส่เยอะหน่อยนะคะ ชอบกินเผ็ดๆค่ะ ส่วนเห็ดมันปูเวลาเราเอามาผัดคือวันจะต้องเอาไปอุ่นที่ทำงานนะคะ วันจะใช้วิธีการอุ่นในหม้อหุงข้าวอีกประมาณสิบนาทีเลยค่ะ ก็คือเราแค่ปรุงเบื้องต้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวไปสุกในหม้อหุงข้าวที่ทำงานนะคะ แล้วก็ใส่ผงอาริกาโน่เลยค่ะ ให้มันผัดกับเนยให้หอมๆค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเวลาเขาโดนกับเนยร้อนๆนะคะ จะหอมมากเลยค่ะ ใส่เกลือที่ผสมกับ กระเทียมป่านะคะ ภาษาสวีเดนเรียกว่า ramslök ค่ะ เมื่อคราวที่แล้ววันใส่แล้วมันเค็มมากทุกคน อันนี้หนักอีกละ หนักอีกละ ใส่เห็ดมันปูเลยค่ะ ล้าง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันใช้วิธีการล้างเอาไว้ก่อน แล้วก็ปล่อยไว้ให้แห้งก่อนที่เราจะทำกับข้าว ก็จะมีใบสนติดบ้างแหละทุกคนนิดหน่อย ตอนนี้เราก็ผัด ให้เนยนะคะ โดนกับ เห็ดมันปูทุกดอกค่ะ มันก็จะหอมทุกคน ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หอมผงอาริกาโน่แล้วก็ พริกไทยดำค่ะ วัน พยายามจะไม่ใส่เนยเยอะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะมีน้ำออกมาจากเห็ดอีกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้เราใช้วิธีการเบาไฟลงนิดนึงค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มออกจากเห็ดนะคะ ก็เพิ่มไฟร้อนขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้คือเห็ดของเรานะคะ มันจะ เข้ากับครีม เข้ากับ เนยค่ะ แล้วก็ผงที่เราปรุงรสนะคะ ส่วนครีมมันจะเอาไว้ เดี๋ยวนะคะทุกคน ใส่ตอนที่เราจะปิดไฟค่ะ ส่วนเห็ดเนี่ยเรียกว่าสุกไปครึ่งหนึ่งนะคะทุกคน เพราะอย่าลืมนะคะว่าเดี๋ยววันเอาไปอุ่น ในที่ทำงานอีกรอบนึงค่ะ ใส่ครีมมันจะได้เป็นน้ำซอสของครีมนะคะ ปิดไฟเลยค่ะทุกคน ชิมรสน้ำซอสนิดนึงนะคะ นี่ให้มันเป็นครีมข้นๆแบบนี้ค่ะ อืม ทุกคน น่ากินมากเลยจ้า กลิ่นนะคะ จะหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันจะเอาไปอุ่นอีกนะคะ สักประมาณสิบนาทีค่ะ
เราก็เรียกว่าเราทำน้ำซอสสำหรับเอาไปอุ่นต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้วันปิดไฟแล้ว รอให้แบบครีมมันเข้าไปในเนื้ออ่าเห็ดสักหน่อยค่ะ
นี่เป็นพาสต้าที่วันต้มไว้นะคะทุกคน ทีนี้เราก็ใส่ครีมลงไปเลยค่ะ
โอ้มันน่ากินมากทุกคนเอ้ย เห็ดดอกใหญ่มันคือวันไม่ผ่าครึ่งเลยนะคะ คือใช้เห็ดเป็นดอกๆเลยค่ะ ให้กินแบบ อุ้ยลืมทุกคน ลืมชิมจ้า ขอชิมหน่อยนิดนึง ถ้ารสชาติยังไงก็เติมเกลืออย่างเดียวค่ะ เติมเกลือหน่อยสำหรับพรุ่งนี้นะคะ แต่วันนี้ก็คือโอเคแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เราก็น่าจะโรยเกลือไปได้นะคะ เพราะมันเป็นเกลือแบบพิเศษของเราทุกคน นิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน พาสต้าเห็ดมันปูค่ะ